สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลูกพวงก็คือวันนี้มาแล้วนะคะ มาเอาสกูชี่ลงไปขายแล้วนะคะ ก็คือมาที่ร้านของป้าแล้วนะคะ ก็เอาลงมาเอ้ยจะเอากลับไปบ้านแล้วก็เอาไปขายแล้วนะคะ มาบ้านป้าแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะขนมกระดาษแบบใหม่นะคะ อันนี้คือป้าเราให้มานะคะ มีออยด้วย แล้วก็เป็นของแท้นะอันนี้ป้าให้มาเดี๋ยวเราจะไปรีวิวสกูชี่จากคลิปหน้านะคะ เราทำคลิปนี้กัน คือเราเคยกินมันแบบแบบคิตตี้มินิมอลแต่ว่าเรายังไม่เคยกินแบบนี้มาชิมกันนี่เป็นรสบลูเบอร์รี่ หอมมาก อืมอร่อยมาก ก็ อืม ก็อร่อยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปกันนะคะ บ๊ายบาย